สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูน้ำตกไก่ย่างครับความอร่อยของเมนูน้ำตกก็คือเราจะนำไก่เนี่ยมาย่างให้หอมก่อนนะครับจากนั้นเราก็นำมายำกับน้ำยำแซ่บๆยิ่งวันนี้เราใช้เป็นเนื้อส่วนสะโพกนะครับก็จะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำเข้ากับน้ำยำน้ำตกได้เป็นอย่างดีเลยครับเป็นเมนูที่ทานกับข้าวเหนียวก็ได้หรือจะทำเป็นกับแกล้มก็สุดยอดเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของไก่ย่างนะครับวันนี้เราใช้เนื้อสะโพกไก่ประมาณสามชิ้นหรือประมาณห้าร้อยกรัมครับน้ำหมักก็จะมีน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับต่อไปในส่วนของน้ำยำนะครับเราใช้ใบสะระแหน่หนึ่งถ้วยผักชีฝรั่งหนึ่งถ้วยหอมแดงซอยหนึ่งถ้วยมะนาวหั่นประมาณหนึ่งลูกน้ำปลาสามช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะพริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็พริกสดซอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเพื่อเพิ่มความหอมครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรามาเตรียมไก่ย่างกันก่อนนะครับวันนี้ Daddy ใช้เป็นเนื้อส่วนสะโพกนะครับก็จะมีกระดูกตรงกลางมาหนึ่งชิ้นเราก็จะแล่เอากระดูกออกก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาแล่ไก่ให้เป็นชิ้นบางๆนะครับเวลาเราไปย่างเนี่ยเนื้อไก่ก็จะได้สุกง่ายแล้วก็จะได้ชิ้นที่สวยขึ้นด้วยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำหมักไก่กันนะครับเราใส่น้ำตาลปี๊บผงปรุงรสซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสหอยนางรมครับจากนั้นเราก็ขยำคลุกเคล้าให้ส่วนผสมละลายเข้ากันครับ พอละลายเข้ากันดีแล้วเราก็นำเนื้อส่วนสะโพกมาหมักกับน้ำหมักเลยครับ เราขยำแล้วก็คลุกเคล้าให้น้ำหมักเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่จนแห้งเลยครับ เสร็จแล้วเราพักไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับ พอครบ ห้าถึงสิบ นาทีเราก็นำมาย่างได้เลยครับ วันนี้ Daddy จะย่างบนกระทะเทฟลอนนะครับเราก็นำมาตั้งไฟกลางๆนะครับพอกระทะเริ่มร้อนแล้วเราก็นำไก่ลงไปย่างได้เลยครับ Daddy จะนำด้านส่วนที่เป็นหนังลงไปย่างก่อนนะครับ พอด้านหนังมันเริ่มตึงๆเซ็ตตัวดีแล้วเราก็กลับด้านครับ เราจะใช้ไฟกลางๆย่างกลับไปกลับมาให้ไก่สุกแล้วก็เป็นสีเหลืองทองเลยครับ เราต้องหมั่นกลับด้านไก่บ่อยๆนะครับเนื้อไก่จะได้ไม่มีรอยไหม้ครับ พอด้านหนังสุกแล้วก็เป็นสีเหลืองทองแล้วเราก็กลับด้านย่างที่เป็นเนื้อต่อครับ พอเป็นสีเหลืองทองทั้งสองด้านแบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ข้อดีของการย่างบนกระทะเทฟลอนแบบนี้นะครับเราจะได้ไก่ที่สีสวยงามแล้วก็เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ครับ ข้อดีของการแล่ให้ไก่เป็นชิ้นบางๆนะครับเวลาย่างออกมาแล้วจะเป็นชิ้นสวยงามแล้วเวลาตัดก็ตัดง่ายแล้วไก่ก็สุกพร้อมๆกันด้วยครับ พอเราหั่นไก่เป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมนำมายำได้เลยครับตัวน้ำยำ Daddy ใส่น้ำตาลปี๊บลงในอ่างผสมนะครับตามด้วยน้ำปลา พริกป่นข้าวคั่วจากนั้นเราคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันก่อนครับ พอละลายเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็บีบมะนาวใส่ลงไปครับ อันนี้จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ต่อไปเราก็ใส่พริกซอยลงไปครับ วันนี้ Daddy ใช้เป็นพริกจินดาเขียวแดงนะครับ ช่วยเพิ่มความเผ็ดร้อนแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยครับ จากนั้นก็ใส่หอมแดงซอยแล้วก็ผักชีฝรั่งซอยลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็คนคลุกเคล้าให้น้ำยำเข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ไก่ย่างลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็คนคลุกเคล้าอีกสักเล็กน้อยให้ไก่เนี่ยมันดูดน้ำยำเข้าไปเลยครับ พอเข้ากันดีแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราเติมใบสะระแหน่ลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าต่ออีกสักเล็กน้อยให้ความหอมจากใบสะระแหน่ออกมาก็เป็นอันใช้ได้ครับ แล้วก็จัดจานเสิร์ฟคู่กับผักสดๆได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูน้ำตกไก่ย่างครับ เป็นเมนูน้ำตกอีกเมนูหนึ่งที่หอมอร่อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเรานำไก่เนี่ยไปย่างให้หอมก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำมายำกับน้ำยำน้ำตกที่มีรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสเลยนะครับ เข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับ โดยเฉพาะความหอมจากข้าวคั่วนะครับทำให้เมนูนี้อร่อยมากขึ้นเลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ